สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ มาดูย่าภามาแล้ว มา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 เอามากระตามาคุณยาย ปลาโทปลาทังกะละมังแตกมามาค่ะ
ไปผุนไปถอกใส่คันซ้ำผุน
มาดูมาดูมาดู มาดูคุณย่าภามาแล้ว
โอ้ยได้หลาย
โอ้ว่าได้หลายว่าสัน
เออ
ปลาโทปลาทังกะละมังแตก
ไปสิคะ ต้มเสียผ้าขี้ขม
ปาด
บ่ฝ่าถอกเราเสียแตหน้าสิเต็ด
อยู่ในสายนั่นนี่บ่แม่
เออ
นั่นกระตาเนี่ยบ่เขียดจะหน้าสิเตียนโอ
ถอกใส่กระมัง
้ คนหลายบ่แม่
มันสิหลายหยังเนาะ
บ่ โอ้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะคุณ FC ว่าได้
เลือกเจตนาออก
อะไรบ้างนะคะ
แล้วเนาะเว้ย ได้
นี่ค่ะมาดูค่ะมาดูค่ะ ปาดใบตองกับมีบ่เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
นี่บัดแหละเอาบัด
โอ้
สอนฮุกใจฮุกใจ
มองแม่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยผู้กระตุน
โอ้ยเขียดจะหน้าแม่งขีดเตาแม่ออกมาโอ้คนน่ะ แม่งขีดเตาก็ออกแม่เอ้ยแม่งขีดเตาก็ได้หลายตัวละ
นั่นละ แต่ว่ามัน บ่ได้เอาของไปเหรอ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องคนน่ะ โอ้ได้หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเลยคนน่ะ
พักกระเดิด
เดี๋ยวป้าออนมาเทใส่หม้อนะคะ นี่บ่แม่เทใส่หม้อนี่บ่
อาเทศหันละสิเก็บเจตนาเออ
นี่นะคะหม้อนี่นะคะ
ปากกระเดิด
เอามันเอาออกบ่ได้บ่แม่มันค่าพิษกันเลยบ่
นี่หยัง
กับกระตานี่
กับบ่ละเนาะก็มีปองอยู่นี่ดิโอ้โอ้ต้มปลาอัน
บ่โอ้ย โอ้
ต้มปลาไปไว้
ข่อยก็นึกว่ามัน จับเทได้หรือว่ามันเป็นค่ากับถุงแยงแม่ ส้มอิหยังนี่แม่
ต้มปลาโดปลาหยัง
อ๋อ
ดี
พ่อแม่พี่น้องพอนะ
<laughs> มีกูอันโอ้ยย่านเขียดเต้นออกหั่นล่ะจ้ะ
โอ้ยแม่เขียดเขียดเขียด เก็บเขียนแม่เก็บเขียด เบิ่งพ่อแม่พี่น้องผลงานยาผ้ามือนี่โอ้ย
เขียดก็มี ปลาก็มี
ได้จับเจียจ้ะล่ะ
สอน
ขัวแม่ขีดเตา
ขี้เตา
เบิ่งรถพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ
ซึ่งบ่ได้
แล้วมันแล้วขยันคือหยังตัวยาผ้า บ่มันก็บ่ได้กินคือว่าหั่นแหละ คิดว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินนี่แม่แกงบ่หรือว่าจั่งใด
มีแกงแล้ว
แกงเนาะแม่เนาะ
กี่คมเก็บมาเลย
บ่ผักขี้ขมก็มีบ่โอ้
แกงเฉพาะคอหน่อยไม่กี่เตาใส่กัน
อ๋อเนาะแกงรวมมิตรเนาะแม่นบักบวบหน่วยนั่นก็พอดีเลยนะแม่ ใส่น้ำกัน
ไม่กี่เตามันก็ได้ โอ้ยไม่ถอดจอยแล้วได้เขียดจนหน้าไหล
แม่นบ่
เราของเหรอ
โอ้ยแม่ในนี่ก็มีได้เขียดจะนาเจ้า
มีไม่ได้ออกเบิดอยู่
ตัวน่ะอยู่ในนี่ก็มีในเหลือบนี่
นี่แต่พ่อปนบ่ได้หลาย
เขียดจะนานี่นี่ในนี่นะแม่ในกระตา
นี่แม่งอันนี้ได้มาขัว
สองสามตัวเขียดจะหน้าคนนะพ่อแม่พี่น้องคนนะเขียดจะหน้า
บริหาขาจะว่าเก็บ
พวกนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เขียดจะหน้าอีแม่
เอาวัตถุแนวนั่นแหละ
พวกนี้คนนะ
แนวกินเป็นเนาะ
ป้าออนจับมาอยู่ในอัน ในกระตา
ปลา ไปซ้อนเลย
ย่าภาบอกว่าเอาเบิดว่าสันแนวกินเป็นย่าภาว่า นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเราไปเราก็ได้อย่างสี่ละได้มาอยู่มากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พ่อแม่พี่น้องเขียดจะหน้า ไว้ป่น ไว้ป่นไว้แกงไว้ออม
ขังไว้มันสั่นบ่ได้มันบ่ได้หักขาแหละมันเต้น แม่งอันนี้ตะอ่อนซ่อนดีแต่ว่ามาขัวบ่ แม่งไข่หลัง ตาปลาของบ่มี อันนี้ใช้มองเลยนี่
บ่
<laughs> อันนี้ปลาสลิด
เออ
มันมาปิ้ง
ปลากระเดิดแม่ปลากระเดิด
กระเดิดไง
เออปลากระเดิดใหญ่
ปลาสลิด
ปลากระเดิดปลากระเดิดใหญ่
มันได้เข้ามัน
แกงแม่แกงเดี๋ยวข่อยจะแกงสู้เจ้ากินมาเลี้ยงแกงร่วมมิตรนะแม่เนาะ
เบิ่งกูสิสั่น
เบิ้งข่อยอันนี้เด้ข่อยกำลังเก็บออกมาข่อยก็เขย่าออกมาข่อยเก็บออกมาเลยเด้แม่ขี้เตาพ่อแม่พี่น้องนี่ป้าออดก็เก็บออกมาจากในกระตาเนี่ยค่ะ
ก็พอก็อยู่อุ้ม พอหน่อย
แม่งไข่หลังแม่นบ่แม่น่ะคนเอามาขัวบ่แม่
เออ เอามาขัว
เบิ่งในเขียดจาก็ได้หั่นเอาไว้ถ้าป่นมาสั่นยาผ้าป่ะ
เอาสิคือ โอ้ยปนกินคือเขียดนี่เลย
เออ ป่นกินกับผัก
นี่ก็จอแล้วได้อยู่วางลูก
แม่นหยังเขียดน่ะบ่แม่
เขียด
เออ
แล้วบ่เจ็บแอวเนี่ย
อันนี้ก็แมงดำพ่อแม่พี่น้องนี่แมงดำแมงตับเต่าเออป้าออดก็เอาออกมาจากกระตา
นี่แกงรวมมิตรเลย
แกงร่วมเม็ดมือนี่ว่าซั่นแกงใส่กันร่วมเม็ดเลยโอ้ยแม่มีหอนแมงมุมอยู่ในนี่ระวังกัดมือเด้อ
นี่เบิด
แมงมุมก็ยุ่มหลังคา ม่วนแม่นบ่แม่คนหลายว่าแม่แม่
บ่แล้วสอนก็ไม่ทักจอยนั่นแหละเขาเจ้าก็สู้
บ่ อ๋อ แล้วเพิ่นได้เอาเงินนำเจ้าบ่เนี่ยจะไปหนองปลาเนี่ยฮะ
บ่
บ่ได้เอาบ่อ๋อบ่ได้เสียเงินว่าถอน
บ่
อ๋อ
สอนบูบูนี่แหละ
อืม
เป็นชวนไปสอน
อืม
ปลาเข็งแกงใส่กัน มันตายแหละ
แกงรวมมิตรมื้อแลงนี่พ่อแม่พี่น้อง ส้มผักเจ้าก็ขายได้หลายเติบอยู่ได้แม่ ยังอยู่หั่นสองสามถุง
บ่
เออ ยังอยู่สามถุงมั้ง เออ ล่าสุดก็ป้าน่ะได้มาเอาสองถุง
ปลาอะไร
ปลาแดง พ่อแม่พี่น้อง แมงดำ แมงขี้เต่า แมงตับเต่า ป่นกะแซ่บ ปู่พองนี่ออกมาจากบ้านนี่จักแม่นเท่าใดเที่ยวได้แม่เอ้ย มื้อนี่หั่น ปู่พองหั่น เออ เพิ่นออกมาเป็นพระเอก เออ อยู่หน้าบ้านลุงพลหลายเรื่องอยู่เด้ เพิ่นออกมานั่งเว้าหั่นแม่เอ้ย ปู่พองว่า มื้อเช้านี่เห็นเพิ่นมาถ่ายใส่บาตรนะมั้ง มื้อเช้านี่แม่ ปู่พอง
เมือฮอดหรือยัง
ยัง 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 ลุงพลป้าแตนยังบ่ทันได้เมือฮอด ยังอยู่ทะเลอยู่แม่ เท่าที่ลูกได้เข้าไปเบิ่ง ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว เพิ่นยังบ่ทันได้มากัน ยังพากันเที่ยวอยู่ เที่ยวทะเล แต่ว่าฝนก็ตกแม่ ฝนก็ตก มันเขียดจะหน้าพะนะพ่อพี่น้อง ย่าภาเอามาไว้ถ้าป่นว่าซั่นพะนะ เขียดจ๋า เขียดจ๋าหน้า ป่นกะแซ่บ แกงกะแซ่บ แกงอ่อมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาเลยเด้อ คุณเอฟซีเอ้ย ย่าภา ความสุขของเราพ่อแม่พี่น้อง ไปหาแล้วก็ได้จั่งซี้ล่ะ คันบ่ไปก็บ่มีกินแล้วว่ะ ป้าออนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สิเตรียมตัวไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วบัดนี้ เพราะว่าย่าภาลาวก็บ่ทันได้กินฮอดข้าวเที่ยง ส่วนมากลาวก็บ่กินพ่อแม่พี่น้อง ลาวก็สิกินข้าวแลงเทื่อเดียว แล้วก็คือจบเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ป้าออนก็ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ